สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างทางกันเลย ตรงนี้ สองฝั่งทางจะเป็นภูเขานะครับ เราเดินทางกันต่อไปเลยนะครับ นี่ใกล้ถึงสามแยก จังหวัดพังงานะครับ เราเดินทางกันต่อจนมาถึงสะพาน ข้ามไปจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ ตรงนี้คือสะพาน สารสินนะครับ มาภูเก็ตต้องข้ามสะพานนี้กัน สะพานนี้ เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำทะเลแห่งแรกของประเทศไทยนะ แล้วเราก็ได้ข้ามมาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ เดินทางต่อไป ก็ดูบรรยากาศกันไปนะครับ ก่อนถึงด่าน ตม.ของจังหวัดภูเก็ต สองฝั่งทางก็จะเป็นป่าชายเลนนะครับ สวยงามมากๆ ก็ได้เดินทางมาถึง ประตู เข้าเมืองภูเก็ต กันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเมืองนะครับ แล้วก็จะเป็นด่านตม.ด้วย เราไปดูกันเลยวันนี้ลูกพี่เรา จะตั้งด่านหรือเปล่า โอ้โห วันนี้ลูกพี่ไม่ตั้งด่าน เราก็เดินทางเข้าไปเลยนะครับ แต่เราไม่ได้ถ่าย ข้างในเมืองภูเก็ตให้ดูนะครับ เพราะว่า ถนนมันแคบ แล้วตอนนี้เราทำงานเสร็จแล้วเราก็ออก มาถึง ด่านตม.จังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ
Okay.
จะพาไปดูบรรยากาศทะเลนะครับ
Yeah.
ไปดูทะเลกันเลยพี่น้อง บรรยากาศข้างชายหาด สวยมากๆเลย
I believe I can.
แต่วันนี้ทะเลดูสีสวยงามมากเลยนะครับ น้ำก็สูงขึ้นก็แรง ตรงนี้เราอยู่ หาดทรายแก้วนะครับ ก่อนขึ้นสะพานสารสินกลับ ก็จะได้จอดรถ ลงมา ถ่ายให้ทุกคนดู สวยไหมครับทุกคน น้ำก็แรง มาถึงแล้ว คลื่นแรงมากเลยนะครับทุกคน วันนี้ไม่กล้าลงไปเล่นน้ำให้ทุกคนดูเลย นี่เราก็ได้ พาทุกคนมา เดินชมบรรยากาศที่สะพานสารสิน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชมวิวข้างบนกันเลยนะครับ มาเลยพี่น้อง มาดูบรรยากาศ ข้างบนสะพาน วิวสวยมากเลยนะครับ ใครมามาถ่ายรูปได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลาง ทะเลนะครับ เราจะถ่ายบรรยากาศ ทะเลให้ดู ว่ามันสวยแค่ไหน นี่เลย เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ จุดสูงสุดของการ ชมวิวนะครับ
นี่ พามาดูบรรยากาศ
พี่เขาบรรยายกันเลยครับ
ทะเลภูเก็ต มันมีเยอะนะครับแต่ผมไม่รู้ว่า สถานที่ท่องเที่ยวมีที่ไหนมั่ง เพราะผม ไม่ได้มาเที่ยวนะครับผมมาทำงาน ก็เลยแวะถ่าย ให้พี่ๆน้องๆดู นี่คือสะพานสารสินเก่าเหรอครับ แต่เขาบูรณะเป็น แหล่งชมที่ชมวิวไปแล้ว เมื่อก่อนรถจะข้าม รถก็จะวิ่งข้ามเนี่ยแหละครับ แต่ตอนนี้เขา เอาไว้ให้คนมาชมวิวครับ ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ก็ ขอจบคลิป กับบรรยากาศบนสะพานสารสินนะครับ